ผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ ประสบการณ์ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับเราก็ต้องมองแหละว่าสิ่งที่เราผิดพลาดไปเนี่ย มันผิดพลาดไปเพราะอะไรทุกอย่างมันก็ หลักๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละน่าจะ เชื่อฟังคนที่ตักเตือนเรา น่าจะเห็นความสำคัญของครอบครัว น่าจะใส่ใจและดูแลพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวให้มากกว่านี้สิ่งที่เขาเตือนคือสิ่งที่เขา มองเห็นแล้วว่า มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อเราบ้างไม่อยากจะให้ผิดพลาดแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างอันตรายอย่างของผม มันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้เหมือนหนังนะครับทุกสถานที่ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับแล้วก็ภาพที่เราเห็นในหนังอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวของบทบาทที่ทำให้คนสนใจแค่นั้นเอง ภาพในนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายมันก็เหมือนสังคมหนึ่งผมก็ต้องดูเขาอะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างเพราะว่าเราด้วยความที่ไม่รู้ครับถ้าไม่รู้มันก็ต้องถามหรือว่าก็เขาทำอะไรก็ทำตามๆเข้าไป ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะไม่ไปทำตัวแปลกแยกซึ่งก็โชคดีอย่างหนึ่งคือว่าเรามีเพื่อนแล้วก็ได้รับมิตรภาพดีๆเยอะครับด้านใน กำลังใจก็มีสร้างจากตัวเองแล้วก็จากของครอบครัวด้วยนะครับที่ได้รับจากแฟนคลับด้วยนะครับจากพี่ๆเพื่อนๆที่ส่งข่าวคอยมาเยี่ยมทุกอย่างเป็นเหมือนกับ แรงที่มาประสานกันแท็กทีมกันช่วยผลักดันเรา ให้เราก้าวพ้นจุดตกต่ำได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือการสร้างกำลังใจด้วยตัวเราเองจากงานที่เราทำนะครับจากเป้าหมายชีวิตที่เราวางเอาไว้นะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราใช้ชีวิตในนั้นอย่างมีคุณภาพแล้วก็มีเป้าหมายมันไม่มีใครหลีกหนีความเป็นจริงได้ในสิ่งที่เราต้องเผชิญเราก็ต้องอยู่นะครับถ้าเรามัวแต่ไปทุกข์ไปจมกับมันมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหม เราก็ต้องพยายามหาความสุข ในทุกๆวันให้เจอ ผมก็เลยต้อง เขาเรียกว่ามองหาสิ่งที่จะมาบำบัดความรู้สึกเราเช่นศิลปะหรือดนตรีเงี้ยมันเป็นทักษะที่เราชอบเราฝึกเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคต รวมถึงความสุขที่มันเกิดความอิ่มเอิบใจที่มันเกิดมันทำให้จิตใจเรามันสว่างไสวขึ้นไม่มัวหมอง นะครับแล้วก็มีความสุขเป็นการหาความสุข ง่ายๆในไม่กี่อย่างที่เราพอจะหาได้ด้านใน หลายอย่างฮะแต่ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการเป็นครูจิตอาสาช่วยสอนดนตรีให้กับเพื่อนๆพี่น้องผู้ต้องขังด้านในนะก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะพอสมควรนะ ก็จะมีสอนวิชาทฤษฎีดนตรีนะครับเบื้องต้นก็มีสอนเขียนรูปอะไรเงี้ย พอเราได้เห็นพัฒนาการของน้องๆที่มาเรียนกับเราเนี่ยจากคนที่ไม่เป็นเลยค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยจาก ความรู้จากข้อมูลที่เราแนะนำเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นความอิ่มเอิบใจแล้วก็พอใจภูมิใจ สิ่งหนึ่งที่ตั้งใจไว้คือเรื่องบวชนะฮะเรื่องบวชให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ด้วยแล้วก็เป็นสิริมงคล กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการทำเพลงกลับมาเล่นดนตรีกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งในด้านอื่นก็คงจะเป็นการชดเชยให้กับครอบครัวที่ตั้งใจไว้นะครับเพราะว่า ท่านก็ทุ่มเทกับเรามามากนะครับคอยช่วยเหลือเราคอย support เรามาเยอะในช่วงที่เรามีปัญหาชีวิตช่วงเวลาที่เรา ได้รับอิสรภาพต่อจากนี้ไปก็คงจะใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีบาดแผลในชีวิตหมดทุกคนเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆมาหมดแล้วก็คนเรามันก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีปะปนกันไปนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รู้สึก ผิดปกติแต่อย่างใดเป็นเรื่องธรรมชาติ เพียงแต่ชีวิตผมมันอาจจะดูแบบว่าดูโลดโผนไปสักนิดนึง <laughs> อาจจะดูเวลาร้ายแรงก็คือร้ายแรงจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้มองว่าเป็นปมหรืออะไรครับผมว่าสังคมอาจจะมองเห็นบางอย่างในตัวผมอะเรื่องความจริงใจที่จะปรับเปลี่ยน ความจริงใจที่จะ นำเรื่องราวของตัวเองเนี่ย ผ่านสื่อต่างๆถ่ายทอด เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดเตือนใจให้กับวัยรุ่นหรือเยาวชนหรือครอบครัวต่างๆนะตรงจุดนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองเห็นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราครับ เข้าใจในชีวิตจากประสบการณ์ตัวเองได้เรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนใหม่ ให้มีความคิด ที่มันดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มองแค่ตัวเองละเรามองเรื่องของครอบครัวเรามองเรื่องของสังคมและคนรอบข้างก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลือสร้างประโยชน์นะครับแล้วก็ทำสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนต่อไปผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้